ตาทั้งหมด
ใครว่าทำน้ำพริกขายง่ายเนาะมีแต่คนมาโอ๊ยทำอะไรทำน้ำพริกขายดูสิเออ
นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่ฝ้ายนะหงุดหงิดใจมาตลอดเพราะว่าพอสมมติคนพูดว่าอะไรรู้ป่ะน้ำพริกส้มตำข้าวผัดกะเพราประเมินต่ำหมด
แม่ค้าว่าไง เออเบส ใช่
ทำไมภาพแม้กระทั่งในละครในสื่อไม่มีอะไรกินเลยน้ำพริกสักถ้วยกับข้าวทำไมน้ำพริกต้องเป็นตัวแทนของความความไม่มี
ไม่ได้อะไรเออใช
ทำไมน้ำพ่ริกมันต้องเป็นตัวแทนของไม่มีจะกินแล้วต้องกินน้ำพริกหรือกินบะหมี่กึ่งหรือปลากระป๋อง
เอออันนี้ไม่เคยนึกถึงเลยอ่ะ
รู้ไหมว่าปลากระป๋องเขาจะทำได้เนี่ย
จริง เออ
กระบวนการมันเยอะแต่ที่เขาขายราคาถูกได้เพราะเขาผลิตเยอะมากน้ำพริกก็จะได้แต่ละถ้วยเนี่ยไม่ง่าย
เยอะมากอืม เยอะๆเนี่ยแต่ละเนี่ยที่เล่ามาเนี่ยโอ้โหมัน
ใช่
มีความใส่ใจแล้วต้องมีความรู้นะ
หนูอยาก ยกระดับ
อืมตั้งแต่เปิดขายมาจริงจังนะขาดทุนบ้างไหม
น้ำพริก ไม่ค่ะ
โหเลิศว่ะ
ไม่ขาดทุนเพราะว่า
เออ
ไม่เคยทำอะไรบูมบามเลย
อืม
<laughs> ไม่ใช่นักธุรกิจเพราะฉะนั้นแต่ละก้าวของหนูหนูย่องอะไรที่รู้สึกสุ่มเสี่ยงกับการจะลงทุนแล้วหนูไม่เห็นว่าภาพข้างหน้ามันชัดเจนพอไม่ทำ
อืม อย่างเช่นเนี่ยอะไรที่เราปัดตกไปบ้าง
อย่างเช่น ทำอยู่ในครัวกระทะเดียวด้วยมืออยู่ดีแฟนบอกฝ้ายต้องซื้อกระทะใหญ่ขึ้นเพื่อเพิ่มถ้าฝ้ายยังไม่เห็นว่ามีคนรอซื้อน้ำพริกฝ้าย
อืม อืม
มากกว่าจำนวนที่กำลังทำอยู่ไม่เพิ่ม
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่มีแววว่าออเดอร์สั่งมาเริ่มปิ้นแล้ว
น่าจะได้ อืม
โอเคเพิ่ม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 ไซส์ได้แล้วเพิ่มไซส์ได้แล้ว
อ๋อก็คือรอดูแนวโน้มก่อนทุกครั้งใช่ไหม
ใช่ค่ะจะ ค่อยๆไปอย่างแฟนบอกว่าต้องมีหม้อกวนแล้วฝ้ายแกล้งผู้ชายนะแค่เขาเอามือเอาตะหลิวสอดใต้เนื้อหมูแล้วเขายกเนี่ยเขายกไม่ขึ้นเขาเลยบอกมึงทำไปได้ไง
อืม อืม อืม
ฝ้ายบอกว่าน่าจะเป็นกล้ามเนื้อมันชินแต่เขาบอกนี่ไม่ใช่งานมนุษย์แล้วอันเนี้ยน้ำหนักมันเยอะเกินที่จะเป็นคนต้องมีหม้อกวนหม้อกวนเท่าไหร่อะหม้อแรกอะไปถามมาห้าหมื่นหกโอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะได้คืนวะน้ำพริกกระปุกละร้อยกว่าบาทื
อืม อ่า อืม อ ม
เขาบอกเลยฝ้ายจะได้ค่าเครื่องกวนคืนภายในหนึ่งอาทิตย์ เพราะ
อืม
น้ำหนักที่ฝ้ายทำเท่านี้พอฝ้ายได้หม้อนี้น้ำหนักเป็นหกสิบโลหมายความว่ากระปุกที่ฝ้ายได้จะได้จำนวนมากขึ้น
เออเลิศน่ะ อืม
และตอนนี้ demand ล้น supply ดูจากอะไรของไม่เคยพอเพราะฉะนั้นฝ้ายซื้อแล้วฝ้ายจะได้ทุนคืนค่าเครื่องกวนในหนึ่งวีค
อืม ก็จริงตามนั้นไหม
จริง
หรอ
จริงเขาแม่นตัวเลขมากเวลาเขาบอกให้เราทำอะไรเราเริ่มเชื่อหน่อยนึงแล้วเริ่มเชื่อนิดนึง
นี่เพิ่งเชื่อเองเหรอ
พวกเชื่อไหมว่าไม่เรารู้สึกว่าเขาเป็นนักธุรกิจไฟแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาพุ่งเขาพุ่งแรงสมมุติว่าเขาเห็นเราทำหนึ่งสองสามเนี่ยหัวเขาไปเจ็ดแปดเก้า
อืม อืม อืม
ฝ้ายเลยบอกระหว่างระหว่างที่พี่พูดว่าเจ็ดแปดเก้าอ่ะพี่เห็นข้างหน้าฝ้ายไม่เห็นไง
อืม
ยังจะกำลังจะไปสี่อยู่เลยมึงไปเจ็ดแล้วมึงรอกูก่อน
ซึ่งตามที่ฝ้ายเจอมาเนี่ยสองทางเนี้ยแบบไหนคือเราควรจะมีทั้งสองแบบหรือแบบไหนที่มันเหมาะกับฝ้ายที่สุด
ควรจะมีทั้งสองแบบ
อืม
เพราะการทำธุรกิจด้วยความพุ่งทะยานและประมาทจนเกินไปก็ทำให้เจ็บกันมาเยอะแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกไม่ปลอดภัยอย่าเพิ่งก้าวขา
อืม
แต่ถ้าเราไม่กล้าก้าวขาเลยเราก็ไม่เติบโต
นั่นน่ะสิ
ต้องลอง
มันแบบว่าจุดไหนอะ
ต้องก้าวทีละก้าวเล็กๆถ้าก้าวใหญ่เลยหนูว่าประมาท
อ่า